เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชม YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะวันนี้เป็น Honda Honda Civic สี่ดอ ราคาถูกๆครับ หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดี สีสัน อย่างเงางามครับอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างนะทำไมซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆบอดี้สวยครับไม่มีชนหนัก ภาษี หกเก้านู่นเลยครับยันปีหน้าใช้กันยาวๆ หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ภายในเบาะผ้าสภาพดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานห้องเครื่องเอาเดิมๆครับเครื่อง วีเทค สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ